สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง เป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่รับผิดชอบดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนกำกับติดตามดูแลการจัดการศึกษาของสถานศึกษาตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีนายสุทธิทองสนิทการผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่งเป็นผู้วางแนวทางการพัฒนาการศึกษาร่วมกับองค์คณะบุคคลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง มีพื้นที่ครอบคลุมในสี่อำเภอจากเก้าอำเภอของจังหวัดสุโขทัยประกอบด้วยอำเภอเมืองสุโขทัยอำเภอกงไกรลาศอำเภอคีรีมาศและอำเภอบ้านด่านลานหอย มีโรงเรียนในสังกัดรวมหนึ่งร้อยสี่สิบสองโรงเรียนจำแนกเป็น โรงเรียนรัฐบาลจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดโรงเรียนโรงเรียนเอกชนจำนวนห้าโรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน นักเรียนจำนวน สองหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบสี่ คน การดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง มีการดำเนินงานตามแนวทางดังนี้ ด้านการปฏิรูปหลักสูตรการศึกษา ได้พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์และส่งเสริมการสอนภาษาอังกฤษ โดยจัดทำเป็นแผนจัดการเรียนการสอนการจัดกิจกรรมที่ต่อเนื่องและมีการติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบ ยกระดับคุณภาพการศึกษาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ด้วยการพัฒนาครูผู้สอนให้มีความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการสอนที่จะพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ พัฒนาทักษะภาษาไทยด้านการอ่านเขียนตลอดจนการสื่อสารโดยจัดทำสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนทั้งในห้องเรียนและการเรียนรู้ด้วยตนเอง ด้านการปลูกฝังคุณธรรมและจิตสำนึกประชาธิปไตย มีการเสริมสร้างความรู้ความตระหนักด้วยการจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม ประกวดโครงงานประชาสัมพันธ์รณรงค์เกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและจิตสำนึกประชาธิปไตยแก่นักเรียนโดยมีจุดเน้นให้นักเรียนเป็นคนดีมีความรู้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข การจัดการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนสถานศึกษาทุกแห่งในสังกัดได้จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียนที่หลากหลายอาทิเช่นจัดตั้งโรงเรียนเครือข่ายอาเซียน โรงเรียนศูนย์อาเซียน เป็นต้น นอกจากนี้ยังพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารด้วยการจัดค่ายภาษาอังกฤษในทุกกลุ่มเครือข่าย อีกทั้งพัฒนาครูด้วยการใช้สื่อการสอนสำเร็จรูป เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้บรรลุตามเป้าหมายคือ เด็กสุโขทัยก้าวล้ำสู่ผู้นำอาเซียน ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ได้ดำเนินการจัดหลักสูตรครูพระ ครูแด เพื่อเพิ่มทักษะชีวิตในการให้ความรู้การดูแลตนเอง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน จัดกิจกรรมคัดกรองนักเรียน ด้วยกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จัดตั้งชมรม To be Number One ในทุกสถานศึกษา ตลอดจนประกวดสถานศึกษาที่จัดกิจกรรมดีเด่น เพื่อเป็นต้นแบบแก่สถานศึกษาอื่น ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้คอมพิวเตอร์พกพา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง ได้รับจัดสรรคอมพิวเตอร์พกพาสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งครบทุกคน ทุกโรงเรียน รวมทั้งได้พัฒนาครูผู้สอนทุกคนให้มีความรู้ทักษะการใช้เพื่อประกอบการเรียนการสอนตลอดจนพัฒนาด้านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของสถานศึกษา เพื่อรองรับการจัดการเรียนการสอนในหลายรูปแบบประกอบด้วย แบบคู่สาย แบบความเร็วสูง จานดาวเทียม และเครือข่ายใยแก้วยูนิเน็ต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง มีสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน อยู่ เจ็ดสิบเก้า โรง จาก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด โรง คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปด ซึ่งมีระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่อนข้างต่ำ จึงได้ดำเนินการพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพในหลายรูปแบบ เช่น การเข้าค่ายพัฒนาวิชาการระดับกลุ่มเครือข่าย การบูรณาการสอนโดยใช้สื่อทางไกลผ่านดาวเทียม และการนำนักเรียนไปเรียนรวม ด้วยการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานในทุกรูปแบบ โดยมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรร่วมกันให้เกิดประสิทธิภาพ ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ดำเนินการโดยเน้นการให้ความรู้ควบคู่กับการบูรณาการ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ เพื่อให้สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ มีประสิทธิผลและประสิทธิภาพ ด้วยความมุ่งมั่น ความร่วมมือร่วมใจในการทำงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ในอันที่จะพัฒนาการศึกษาของจังหวัดสุโขทัยให้มีคุณภาพ สมกับเป็นเมืองรุ่งอรุณแห่งความสุข รุ่งอรุณแห่งภาษาไทย เทิดไท้สองมหาราช ซึ่งเป็นวาระของจังหวัดสุโขทัยต่อไป